สวัสดีค่ะ พบกับครัวบ้านๆนะคะ ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำ เราจะทำหลนนะคะ หลนปลานะคะ ที่เห็นอยู่ในกระทะนี้ก็จะเป็นกะทินะคะ วันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ กะทิสด 200 กรัมนะคะ ปลานะคะ วันนี้เราเลือกปลาอินทรีมานะคะ ปลาอินทรีนะคะ เราก็เลือกแล้วมาทำความสะอาดนะคะ จากนั้นเราก็นำไปต้มค่ะ แกะเอาแต่เนื้อนะคะ ลงไปต้มนะคะ ต้มแล้วก็จะหอมนะคะ ค่ะ กะทิของเราก็เดือดแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะใส่ ตะไคร้ก่อนนะคะ เพื่อให้กะทิหอมนะคะ ตะไคร้ก็ประมาณ 50 กรัมนะคะ หรือ 2 ต้นนะคะ แล้วเราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะ ใส่เนื้อปลาลงไป เอาแต่เนื้อนะคะ น้ำยังไม่เอานะคะ แต่น้ำนี่อย่าทิ้งนะคะ เดี๋ยวใส่ตอนหลังได้ค่ะ ใส่ปลาลงไปนะคะ เดือดแล้วนะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมนะคะ <laughs> จากนั้นนะคะ พอปุดๆแล้วนะคะ ปุดๆแล้วนะคะ หอมค่ะ บางคนอาจจะชอบทอดก็ได้นะคะ แต่ว่าเผอิญคนทำเนี่ยชอบแบบต้มค่ะ ต้มก็หอมนะคะ ทอดก็หอม หอมเหมือนกันนะคะ แต่ทอดจะติดน้ำมันหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่หมูนะคะ หมู100 กรัมนะคะ ใส่หมูลงไปค่ะ ขยี้หน่อยนะคะ เพื่อให้หมูเขาแตกตัวนะคะ ใส่หมูนะคะ ให้หมูเขาแตกตัวค่ะ เราให้เดือดค่ะ ปุดๆค่ะ จากนั้นก็จะใส่กุ้งนะคะ กุ้งสับนะคะ 100 กรัมเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปนะคะ หอมไหมคะ ใส่หมูใส่กุ้งลงไปแล้วก็หอมใหญ่เลยค่ะ หอมเครื่อง หอมกะทินะคะ กะทินี่เราต้องใช้กะทิสดนะคะ ดีต่อสุขภาพค่ะ ค่ะ พยายามใช้กะทิสดนะคะ จะหอม แล้วก็เวลากินนี่ก็ ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ เราจะมีความรู้สึกว่าระหว่างกะทิสดกับไม่กะทิสดเนี่ยค่ะ เราต้องพยายามทำเองนะคะ พยายามทำเดือดแล้วค่ะนะคะ ถ้าน้ำน้อยเราก็สามารถเติมไปได้อีกนิดหน่อยนะคะ เติมได้อีกนิดหน่อยค่ะ หอมค่ะ หอมหมูหอมกุ้งนะคะ ตอนนี้หอมกะทินะคะ หอมไปกับเราด้วยนะคะ คุณผู้ชม หอมมากเลยค่ะ หอมกะทิค่ะ ปลานี่เราต้องเลือกปลาที่ใหม่ๆหน่อยนะคะ อย่าไปเลือกปลาเก่านะคะ มันจะได้หอมมากค่ะ เดือดแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หัวหอมค่ะ หัวหอม100 กรัมนะคะ หอมซอยนะคะ100 กรัมค่ะ ไฟกลางนะคะ น้ำมะขามนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลนะคะ ถ้าชอบหวานนำก็หวานนิดนึงนะคะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง ลองช้อนก่อน เอาช้อนครึ่ง เดี๋ยวชิมนะคะ เดือดแล้วค่ะ พอเดือดแล้วก็จะหอม กุ้งหมูนี่ก็ไม่ต้องสับให้ละเอียดมากนะคะ เวลากินเราจะเป็นดุ้นๆหน่อยๆ อร่อยค่ะ นะคะ แล้วก็ปลานี่นะ ปลาเราก็ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ ให้เขาเป็นดุ้นๆ เวลาเราเคี้ยวแล้วไปเจอเนื้อปลามันก็จะแบบ อร่อยมาก อธิบายไม่ถูกแต่รู้ว่าอร่อยมาก นะคะ ชิมนะคะ ลองชิมก่อนค่ะ เค็มแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำปลานะคะ เพราะว่าปลาเราเค็มอยู่แล้วนะคะ เติมหวานอีกสักช้อนนะคะ หวานรวมเป็น3ช้อนแล้วกันนะคะ เอาหวานเป็น3ช้อน ถ้าเราชอบรสหวานนำนะคะ เราก็ชิมหวาน แต่ว่าถ้าเราชอบน้ำเปรี้ยวนิดนึงเอาไปผสม เราก็ใส่เปรี้ยวให้เยอะหน่อย อันนี้นี่การชิมนี่ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ความชอบของแต่ละคนนะคะ เราชอบกินรสอะไรเราก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะนะคะ ดีที่สุดนะคะ เดี๋ยวให้เขาแตก ให้เขาเดือดอีกสักพักนึงนะคะ อร่อยแล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราชอบหวานนำเราก็ใส่หวานนำนะคะ อร่อยค่ะ เวลาชิม อันนี้เป็นพริกนะคะ ใส่พริกลงไป พริกกับใบมะกรูดนะคะ ดับกลิ่นนะคะ ให้หอมค่ะ พอเดือดนะคะ ให้เดือด เราก็ยกขึ้นค่ะ ปิดไฟค่ะ ปิดไฟค่ะ ถ้าใครชอบพวกข่าอะไรนี่อย่างนี้ก็ใส่ได้นะคะ แต่เผอิญว่าคนทำไม่ค่อยชอบข่าค่ะ <laughs> นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็จะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ ตักเสิร์ฟนะคะ ลืมนะคะ ถ้าท่านชอบหวาน ท่านชอบรสหวานนำ ท่านก็ใส่น้ำตาลมากนิดหนึ่งได้นะคะ ตักเสิร์ฟค่ะ เอาถ้วยสวยดีกว่านะคะ หอมไหมคะคุณผู้ชม หอมนะคะ กุ้งหมูวันนี้ กะทิเนี่ยเราไม่ต้องให้แตกมันมากนะคะท่าน เอาพอปุดๆนะคะ แตกมันมากเดี๋ยวจะไม่สวยค่ะ นะคะ บางคนจะชอบข้น เราก็ทำกะทิให้ข้นได้ค่ะ นะคะ คืออยากได้ยังไงเราก็ทำอย่างนั้นน่ะนะคะ หอมมาก ใบมะกรูดนี่ใบเล็กหน่อยนะคะ เราเก็บมาที่ต้นจากต้นของเราเองนะคะ <laughs> นะคะ ผักนะคะ ผักแก้มนะคะ ผักแก้มนี่ผักที่เราจะกินเนี่ยนะคะ ท่านชอบผักอะไรท่านก็เอาผักนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวจานนี้เราจะไปแจกเพื่อนบ้านนะคะ แจกเพื่อนบ้าน ทั้งถาดเนี่ยค่ะ แต่งนะคะ ผัก เราชอบกินอะไรเราก็ใส่ผักอย่างนั้นนะคะ วันนี้มีเกี๊ยมฉ่ายด้วยนะคะ เกี๊ยมฉ่ายนี้เราดองเองนะคะ 5 วันแล้วค่ะ หอม หอมมากเลยค่ะ กินแล้วแบบเข้ากันดีค่ะ นะคะ เอาไปโชว์หน่อยนะคะ เกี๊ยมฉ่าย แตงกวาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ใส่ทางนี้หน่อย เอาละค่ะ หลนปลาอินทรีย์ของเราวันนี้ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมติดตามให้เราด้วยนะคะ ครัวบ้านนิชานันท์นะคะ สวัสดีค่ะ ไปแจกเพื่อนบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวมาพบกันนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเก็บนะคะ ค่ะ เอาให้เห็นผักหน่อย หลนปลาอินทรีย์นะคะ สวัสดีค่ะ